สวัสดีค่ะแม่ไหย่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านๆนะคะก็ยังเหมือนเดิมละค่ะก็ยังอยู่ใน ช่วง เว้าจา ม่วนนัวหอมม่วนนำพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องหลายๆคนเนาะค่ะ ก็มีหลายคนที่เพิ่นทักถามมาว่าแม่น้อยถ้าเจ้าป่วยแล้วเนี่ย เป็นหยังหน้าตาเจ้าจั่งสดชื่นแท้ แม่น้อยก็สิบอกว่าบ่สดชื่นก็สิจั่งใดคะชีวิตคนเรามันเกิดมาได้แค่นี้เนาะค่ะเกิดมาได้แค่นี้ก็ต้องเฮ็ดให้มันดีกว่าสิ่งที่เราสิเป็น พี่น้อง เราลองเอาศาสนาพุทธลองไปคิดเบิ่งเนาะค่ะ ร่างกายเราก็ยืมเขามาชีวิตเราก็เขาก็ให้เรามาส่ำใดก็คงสิได้ส่ำนั้น แต่ว่าจะอยู่ต่อไปได้มากหรือน้อยก็อยู่ที่ว่า วัฏจักรของชีวิตแล้วก็ การทำบุญเนาะค่ะอันนี้ก็สุดแท้แต่พี่น้องจะคิดเนาะค่ะแต่ว่าแม่น้อยก็อยากสิบอกพี่น้องหลายๆคนว่า จงเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่และก็จงอยู่ในสิ่งที่เป็น จงพอใจที่คุณเป็นและจงพอใจในสิ่งที่คุณได้ แต่ก่อนถามว่าแม่น้อยทะเยอทะยานบ่โอ้ยโคตรจะทะเยอทะยานอยากได้นั่นอยากได้นี่โอ้ยเขามีเบนซ์ก็อยากได้เบนซ์เขามีบ้าน5ชั้นอยากได้9ชั้นพุ่นอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามันคนเรามันเมื่อเราก้าวไปไม่ถึงในสิ่งที่มันเกินตัว ถามว่าถ้าเราก้าวไปไม่ถึงเราจะอยู่อย่างมีชีวิตที่แบบมีความสุขได้ไหมมีได้ค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องพอเพียงและพอใจแต่ก่อนแม่น้อยเนี่ยดิ้นรนแฮงเด้ดิ้นมากกว่าแต่ว่า บ่แม่นสำนึกได้ตอนป่วยแต่ในสิ่งที่ป่วยก็ให้หลายๆอย่างในสิ่งที่คิดคือกัน ถามว่าเห็นกินเราแบบนี้เห็นหน้าตาแบบนี้โหดๆเถื่อนๆเห็นเป็นคนบ้านๆเป็นคนเถื่อนๆจังซี่เคยบวชเคยเข้าวัดฟังธรรมบ่ ไปมาหมดแล้วค่ะบวชโกนก็บวชแล้วนะคะ บวชชีพราหมณ์ก็บวชมาแล้ว เป็นมาหมดซุอย่างซุแนวแล้วค่ะพี่น้อง ในชีวิตหนึ่งชีวิตของคนเฮา คุณย่อมมีด้านบวกและด้านลบคุณต้องมีสิ่งที่ดีและคุณก็มีสิ่งที่ผิดพลาดคุณต้องมีสิ่งที่ดีและคุณมี คนเฮาบ่สามารถที่เฮ็ด ดีได้ทั้งร้อยแต่ ในสิ่งที่เลวทั้งร้อยก็บ่ได้เสียหมดทั้งร้อยคือกัน ดังนั้นแม่น้อยอยากจะบอกพี่น้องแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่า อย่าคือท้อแล้วก็อย่าท้อแท้ แล้วก็หลายคนถามว่าเจ้าป่วยแบบไหนหนังหน้าเจ้าคือสดใสแท้ ป่วยค่ะถามว่าในตอนที่รู้สึกว่าเจ้าของป่วยในตอนที่รู้ว่า ครั้งแรกเลยที่ได้ยินจากหมอว่า คุณเป็นเนื้องอกในมดลูกนะ แวบแรกคิดฮอดอิหยังคะคิดฮอดมะเร็ง แวบที่สองคิดอิหยังคะ ตายแล้ว สื่อสารกันบ่รู้เรื่องเพราะว่าภาษาบ่รู้เรื่องค่ะ ภาษาหนึ่งบ่ได้เนาะค่ะถ้าสั้นแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะแม่น้อยเมื่อยเนาะค่ะ หนึ่งภาษาบ่ได้ สองความเข้าใจมันอาจจะบ่ตรงกัน สามบ่เคยเฮ็ดใจเรื่องนี้มาเลย แต่ว่าพอเจอความเจ็บปวดตอนที่อาการมันเกิด การที่มันเกิดก็คือ เป็นเมนทะลักทะลุทะลวง 32 มื้อ ใน 32 มื้อนี้ไหลทะลุทะลวงตลอด จนแบบมื้อที่ 32 บ่ไหวค่ะ สิเป็นสิตายแล้วค่ะ ก็ถึงได้ลางาน ในขณะที่เป็นเมนภายใน 32 มื้อนี้ก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะคะ ก็ยังเป็นผู้หญิงที่อดทน เพราะด้วยหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ด้วยหนึ่งภาษา สองเราบ่รู้กฎระเบียบบ้านนี้ พอตอนหลังถึงรู้ว่า อ๋อ ถ้าเราบ่สบายเราสามารถใช้สิทธิ์ในการลาป่วยได้ ซ่างมันเถาะค่ะ เพราะว่า เมื่อเขากำหนดมาแล้วเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดต่อไป แต่ว่าพอไปรักษาอิหยังแล้วแล้วถึงรู้ว่า อ๋อ แล้วครั้งสุดท้าย ถ้าพี่น้องที่ติดตามมาเรื่อยๆ พี่น้องจะเห็นว่าในคลิปของเดือนที่แล้วนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็บอกแล้วค่ะ ว่าระยะการรักษาอยู่ในระดับใด ทีนี้ ถามว่า ร่างกายเราสิเหมือนเดิมบ่ มันบ่เหมือนเดิมหรอกค่ะ ร่างกายปล่อยมันไปค่ะ เพราะเฮายืมเขามา ต่อให้คุณสวยแค่ไหน ต่อให้คุณหล่อแค่ไหน ถามว่าแม่ใหญ่น้อยบ่เคยสวยบ่ เคยสวยนะคะ เคยเซ็กซี่นะคะ ไปเบิ่งรูปในโปรไฟล์ของแม่ใหญ่น้อยได้เลย เคยสวยเคยเซ็กซี่ค่ะ แต่ถามว่า เมื่อคุณป่วย เมื่อคุณบ่มีแฮงคุณต้องกิน แต่อย่าลืมว่าลางมื้อแม่ใหญ่น้อยกินข้าวแค่คาบเดียวนะคะ ไอ้ที่เห็นเฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหาร แล้วก็ลง ลง ลง ลงนี่ เนี่ยก็คือวิถีชีวิตที่อยู่ เห็นว่าเฮ็ดอาหารแล้วก็ลง ลง ลงนี่ เฮ็ดนะคะ ในบางมื้อเฮ็ดแล้วก็แพ็คใส่กล่องเก็บนะคะ บ่แม่นว่ากินนะคะ เพิ่งมาหลังๆนี่ประมาณ 6-7 คลิปนะคะ ที่ว่าเฮ็ดแล้วกินให้เบิ่ง โดยปกติแล้วเฮ็ดเนี่ยก็คือเฮ็ด บางเทื่อเฮ็ดแล้วบ่กินนะคะ เฮ็ดแล้วแพ็คแล้วก็เอาให้น้องคนไทยเขามาเอาไปกิน เพราะตัวเองกินบ่ค่อยได้ในบางอย่างนะคะ แต่ก็เฮ็ดเพราะว่าบ่ได้คิดที่จะอัปเรตติ้ง บ่ได้คิด ยังบ่ฮู้เลยค่ะ ยังมีพี่น้องหลายคนเนาะ เพิ่นถามว่า เอาค่าผงชูรส เอาค่าผงนัวมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้เลย ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมานี่ เขาได้เงินกันหม่องใด ฮู้แต่ว่าเขาได้เงิน แต่ว่ามันยากซะเหลือเกิน แม่ใหญ่คิดว่านะคะ เพราะว่าก็มีเมลมาจากยูทูบว่าต้องได้ 500 คน 500 คนแล้วก็มา 1,000 อิหยังของเขา ซ่างมันเถาะ ได้เท่าใดก็บ่สนหรอกค่ะ เพราะว่าค่าแป้งนัว ค่าแป้งนัวก็คือค่าผงชูรส แล้วก็ค่าการไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดเซลฟี่เจ้าของจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ แล้วก็การไปซื้ออุปกรณ์เสริมกล้องจกทุนค่ะ ก็บ่หยังค่ะ อยากเฮ็ด เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยเคยบอกไปแล้วว่า เฮ็ดในสิ่งตัวเองคาดหวัง บ่แม่นว่ามานั่งคิดว่าเจ้าของอยากเฮ็ดนั่น อยากเฮ็ดนี่แล้วบ่ได้เฮ็ด อย่างแม่ใหญ่น้อยใฝ่ฝันว่าอยากเที่ยว อยากเฮ็ดอิหยังอาหารลง โอ๊ย อยากให้คนอื่นเห็น ซึ่งแต่ก่อนโลกมันบ่เปิดเผยจั่งซี้เนาะค่ะ ตอนนี้มันมียูทูบมีหยังจั่งซี้เนาะ แม่ใหญ่น้อยก็เฮ็ดออกไป จะมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งบ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราตายลงไป รูปร่างหน้าตา หรือสิ่งที่เราเฮ็ดไว้ มันก็ต้องมีคนเห็นแน่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ บ่เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆ มันก็ต้องได้เนาะค่ะ เดี๋ยวทีนี้หลายคนก็ถามว่า ในสภาพที่เจ้าเป็นในมดลูกตอนนี้เป็นจั่งใด เดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยจะเปิดเผยในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวไป ถ้ามันยาวไปหลายพี่น้องก็บ่สนใจเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิมาเว้าแล้วให้พี่น้องสนใจ แต่พี่น้องต้องเข้าใจนำเนาะว่า ถ้าเว้ายาวหลายในการอัปโหลดมันก็ยากเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าฮักกันแพงกัน ติดตามเบิ่งนะคะ แต่ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งแม่ใหญ่น้อยก็ขอบอกเลยว่า ขอเป็นแรงใจให้พี่น้องทุกคนที่ยังท้อแท้อยู่นะคะ เอาสิ่งที่ดีๆของแม่ใหญ่น้อยไปใช้ อย่าเอาสิ่งที่เลวร้ายไปนะคะ ด้วยรักจากใจจ้ะ